สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับช่องสวนธนา พาเพลินกับผมนายธนาอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมบางท่านถามเข้ามาว่า เมล็ดพันธุ์ที่ผมใช้ปลูกในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแตงโมหรือว่าถั่วฝักยาวนะครับ ผมเลือกใช้พันธุ์แบบไหนนะครับ เพราะว่าในท้องตลาดบางท่านเข้าไปดูนะครับ บางชนิดบางอย่างก็มีราคาแพงมาก บางอย่างก็ถูกนะครับ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนี้มา แนะนำในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับในตัวของเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะแบ่งง่ายๆออกเป็น3แบบนะครับคุณผู้ชม อย่างแรกก็คือ ที่เป็นพันธุ์แท้นะครับ สำหรับในตัวของเมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่าพันธุ์แท้เนี่ยนะครับ หรือจะพูดง่ายๆว่าเป็น เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านก็ได้นะครับ ข้อดีก็คือ ไม่ว่าจะปลูกกี่ครั้งลักษณะก็จะเหมือนเดิมตลอดนะครับ เนี่ยอย่าง ยกตัวอย่างนะครับ อย่าง อัญชันเนี่ยนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้แล้วก็ไปปลูกต่อได้เลยนะครับ ลักษณะที่ออกมาก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับต้นแม่ที่เราเก็บไป ข้อดีคือ เมล็ดพันธุ์แท้เนี่ยจะทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมากนะครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นก็ยังราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เก็บ เมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกเองได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ยกตัวอย่างพืชบางชนิดในสวนนะครับที่ปลูกไว้ ก็จะมี น้อยหน่านะครับที่ใช้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เพื่อสะดวกในการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์มาปลูก เอาไว้ปลูกซ่อมนะครับสำหรับต้นที่ตายไประหว่างที่ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า น้อยหน่าบางชนิดนะครับที่เป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงมา การที่จะนำเมล็ดมาปลูกเลยเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าจะเกิดการผิดเพี้ยนได้ จำเป็นจะต้องใช้วิธีการตอนกิ่ง การเสียบกิ่ง เสียบยอดอะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะได้ พันธุ์ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับประเภทที่2นะครับ เรียกว่าพันธุ์ลูกผสมหรือว่า F1 นะครับ เราจะเห็นที่เขียนกำกับไว้ข้างซองหรือว่าข้างกระป๋องว่า F1 นะครับคุณผู้ชม สำหรับ F1 เกิดจากการนำพันธุ์ข้อดีของพันธุ์แท้นะครับ มารวมกันนะครับ เพื่อให้ได้ตรงตามความต้องการของตลาดนะครับ ข้อดีของ เมล็ดพันธุ์แบบ F1 นี่ก็คือจะมีความสม่ำเสมอของสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่แน่นอนนะครับ เวลาที่ปลูกออกมาเนี่ย อัตราการงอกของเมล็ดก็จะมีอัตราการงอกที่สูง ให้ผลผลิตที่ ให้ผลผลิตสูงมีคุณภาพดีนะครับ อันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ ที่ปลูกพืชเพื่อเชิงการค้านะครับคุณผู้ชม จะนิยมใช้นะครับ แต่ว่า เมล็ดพันธุ์ F1 เนี่ย ข้อเสียก็คือไม่สามารถที่จะนำเมล็ดไปปลูกต่อได้นะครับ คือปลูกครั้งเดียว ถ้านำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อเนี่ย ผลผลิตที่ออกมา จะไม่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เพราะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้ง ที่ปลูกเราก็จะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ตลอดเวลานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเมล็ดพันธุ์แบบ F1 เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างเมล็ดแตงโมนะครับพันธุ์ที่ผมปลูกที่สวนเนี่ย เมล็ดพันธุ์เฉลี่ยตกกิโลกรัมหนึ่ง ประมาณ 5,000 ถึง 15,000 เลยนะครับ คือบางสายพันธุ์เนี่ยเรียกได้ว่านับเมล็ดขายกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับต่อมานะครับ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่า OP นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นพันธุ์ลูกผสมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการผสมแบบเปิด ซึ่งเวลาที่เรานำมาปลูกแล้วเนี่ย ความสม่ำเสมอ ของสายพันธุ์เนี่ย ก็จะมีน้อยกว่าพันธุ์ F1 นะครับ มีขั้นตอนในการผลิตที่ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับไม่เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ F1 เราสามารถที่จะนำ เม็ดพันธุ์แบบ OP เนี่ยไปปลูกต่อได้นะครับคุณผู้ชม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีราคาที่ถูกกว่าเมล็ดพันธุ์แบบ F1 เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เมื่อเราลองนำมาเปรียบเทียบนะครับพิจารณาถึงคุณสมบัติของเมล็ดพันธุ์แบบ F1 กับพันธุ์ OP นะครับ พันธุ์ OP เนี่ย เขาจะใช้วิธีการ ผสม พันธุกรรมที่มีลักษณะ เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพื่อให้ได้พันธุ์ ที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นการคัดเลือกพันธุ์จากต้นที่สมบูรณ์ครับเปิดโอกาสให้มีการผสมเกสรนะครับแบบอิสระเลย หรือว่าบางครั้งก็ใช้วิธีการผสมข้ามแบบสุ่มนะครับแต่ว่าก็ควบคุมนะครับจากนั้นก็เก็บเมล็ดพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นำไปจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็คือ OP นะครับส่วน F1 นี่ก็คือ เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์เลยนะครับซึ่งจะนำเอา ข้อดีของแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มานะครับมารวมตัวกันนะครับ เพื่อให้ได้ ตามความต้องการของตลาดนะครับ ทำให้มีความ ทนต่อโรคต่อแมลงนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่สูง นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะนำไป ปลูกต่อได้เพราะว่า จะ เวลาที่ผลผลิตออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้น ข้อเสียก็คือจะต้องซื้อใหม่ทุกครั้งนะครับ นั่นก็เป็นในส่วนของ เมล็ดพันธุ์นะครับ คุณผู้ชมก็เลือกใช้เมล็ดพันธุ์ให้ตรงตามความต้องการนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของ เม็ดพันธุ์แท้นะครับ คุณผู้ชมหรือว่าพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย เราควรจะช่วยกัน อนุรักษ์นะครับ รักษาไว้นะครับ เราก็ไม่ควรจะให้เกิดการผูกขาดเมล็ดพันธุ์นะครับ ถ้าใช้แต่พันธุ์ลูกผสมอย่างเดียวนะครับ เมล็ดพันธุ์แท้หายไป ต่อไปเราจะต้องตกเป็นทาสนะครับ เกษตรกรอย่างเราเนี่ย เมล็ดพันธุ์คือชีวิตเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม <laughs> และนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์แท้ของผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ